เพราะพระเยซูฟื้นจากความตายขึ้นมา ในเรื่องหลักฐานนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไม่งั้นคุยยาวแน่นอนนะเพราะฉะนั้นพระคุณของพระเจ้าก็คือพระเจ้าประทานให้ฟรีในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสี่บอกว่าแต่นะพี่น้องอ่านด้วยกันสิครับหนึ่ง สอง สาม โดยพระคุณ ของพระองค์พระเจ้าทรงทำให้เราทุกคนชอบธรรมซึ่งเป็นของประทานที่ไม่คิดมูลค่าโดยทางพระเยซูคริสต์โอเคไหมครับ มีสามคำในตอนนี้ที่น่าจะวงไว้ก็คือ นะครับคำว่า ทำให้เราชอบธรรม ชอบธรรมก็คือสะอาด ทำให้เราสะอาด ทำให้เราชอบธรรมทำให้เราพ้นกรรม นะครับซึ่งเป็นของประทานโดยไม่คิดมูลค่าอันนี้คือฟรีไหมครับ ของประทานภาษาอังกฤษจะคำว่า gift gift แปลว่าของขวัญ พี่น้องเวลามีคนให้ของขวัญวันเกิดท่านเนี่ยท่านต้องจ่ายตังค์เขาไหมครับ อ่าเธอเราให้ของขวัญวันเกิดเธอ ดีใจมากเลยที่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอเท่าไหร่อะ <laughs> ตลกแล้วนะครับของขวัญนะเขาไม่ให้ตังค์กันพระเจ้าบอกว่าของขวัญที่พระเยซูให้นั้นคือของฟรีเพราะมันเป็นของขวัญ ของขวัญจากพระเจ้า นะครับโดยทางพระเยซูคริสต์ก็คือให้โดยฝากพระเยซูเอามาให้ ถ้าไม่ใช่มาโดยพระเยซูก็คือไม่ฟรี ต้องทำเอา ต้องรักษากฎใช่ไหมครับต้องทำหลายอย่างมากมายแต่โดยพระเยซูทางพระเยซูคริสต์นั้นให้ฟรีเพราะอะไรครับเพราะกรรมเวรนั้นพระเยซูรับไปแล้วพระเยซูจ่ายค่าของขวัญให้ ของขวัญจริงๆก็เหมือนกับฟรีแต่จริงๆมันก็ลึกๆก็คือไม่ฟรีแต่มีคนจ่ายให้ก็เลยฟรี โอเคไหมครับมีคนจ่ายให้แล้วเลยฟรีเป็นค่าไถ่เราจึงเรียกว่าการมาเชื่อพระเจ้านั้นไม่ใช่การเปลี่ยนศาสนาแต่เป็นการมารับการไถ่ มารับของฟรี มารับของบริจาค นะน้ำบ้านเราท่วม มีคนเอาข้าวกล่องพายเรือมาให้เราฟรี จริงไหมครับเราจึงไม่มีการฉวยโอกาสเอาข้าวผัดไข่เจียวหรือว่าข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับไปขายกล่องละร้อยบาทแถวหาดใหญ่ พระเจ้าจึงประทานให้เราอย่างฟรีๆนั่นเองมันเป็นของฟรีเป็นของพระราชทานไม่มีขายไหมครับ ทำดีได้ก็ไม่สามารถได้มาได้ ไม่มีวันที่เราสามารถจะไปทำดีจนกระทั่งได้ของประทานจากพระเจ้าได้ เป็นเหมือนหนังสือพระราชทาน พี่น้องมีใครเกิดในรุ่น ของหนังสือ พระราชทานไหมครับแจกฟรีห้ามขาย โอ้ยกมือเลยเหรอโอ้โหนะเยี่ยมมากเลยนะเป็นหนังสือใช่ไหมครับเป็นหนังสือปกสีน้ำตาลแล้วก็มีรูปพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เขียนว่าแจกฟรีห้ามจำหน่าย <laughs> ใช่ไหมเป็นหนังสือของฟรีสมัยนี้อาจจะไม่มีแล้วบางคนเกิดไม่ทันบางคนไม่ยอมรับว่าเกิดทันแต่รู้จักนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นเหมือนถุงยางชีพใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะอะไรเป็นของฟรีเพราะเกินกว่าที่เราจะซื้อเองได้ ทำไมพระเจ้าให้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ไม่สามารถจะหามาได้ นะในคืนวันที่สองพฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาน้ำที่หาดใหญ่ก็ท่วมสูงกว่าตลิ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับในจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอำเภอหาดใหญ่ทั้งหมด นะครับรวมประมาณ สามหมื่น กว่าหลังคาเรือนเสียหายนะครับซึ่งมากกว่าในปี สี่สิบสาม อีกนะครับ มีความเสียหายประเมินค่าถึงประมาณ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านบาท นั่นคือภาวะที่พี่น้องในอำเภอหาดใหญ่นั้นมีความทุกข์จริงๆเพราะน้ำเข้ามาท่วมณเวลานั้นทุกคนก็ไม่สามารถมีไฟใช้นะครับสิ่งที่ต้องการการบริจาคนะครับกลายเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ไฟแช็กหรือว่าเทียนแล้วก็กับข้าว นะครับ วงเล็บห้ามเอาข้าวสารไปให้เพราะว่าไม่มีหม้อที่จะหุงข้าวได้เพราะไฟดับใช่ไหมต้องเอาเป็นข้าวไปเลย นั่นคือมีความทุกข์คนต้องการความคนมีความทุกข์ต้องการขอต้องการการช่วยเหลือ นะครับในประเทศเราก็เราดีใจที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เชื้อพระวงศ์หลายคนแล้วก็มีองค์กรหน่วยงานบริหลายแห่งที่ระดมของบริจาคไปเพื่อมอบให้แก่การช่วยเหลือคนในจังหวัดที่ภาคใต้ในอำเภอหาดใหญ่ที่ผ่านมา นั่นคือของฟรีไหมครับมนุษย์เราอยู่ในความบาปอยู่ในกรรมในเวรน้ำท่วมชีวิตของเรา เราต้องการการช่วยเหลือพระเจ้าก็เลยส่งพระเยซูมาตายไม้กางเขนนะครับเพื่อช่วยเราให้พ้นจากน้ำช่วยเราให้พ้นจากกรรมเวรนั่นเองนะครับเป็นของฟรีนั่นเอง นั่นคือมีความสำคัญอย่างยิ่งของฟรีคือของประทานที่ไม่คิดมูลค่าได้มาฟรีๆเป็นของขวัญจากพระเจ้า เรื่องราวของพระเจ้าจึงเป็นเพียงศาสนาเดียวหรือความเชื่อเดียวในโลกที่อยู่บนรากฐานของฟรี รากฐานของพระคุณพระเจ้า ฟรีก็คือด้วยพระคุณพระเจ้านั่นเองนะครับ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งศาสนาในโลกนั้นสรุปได้คำเดียวก็คือคำว่าดูนะหรือคำว่าทำนั่นเอง นะครับ ไม่ว่าศาสนาใดปัจจุบันนี้มีความเชื่อนะครับสมัยก่อนมีความเชื่ออยู่ห้าศาสนาหลักในโลก นะครับทุกศาสนาล้วนสอนให้คนดีทั้งสิ้นปัจจุบันมีความเชื่ออยู่ สองหมื่น ความเชื่อในโลกนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ความเชื่ออยู่บนพื้นฐานของคำว่าดู ดูคืออะไรครับ คือคุณต้องทำเอา ใช่ไหมครับต้องทำต้องสร้างต้องสม ต้องพยายามเอาแต่ในพระเยซูนั้นเป็นเรื่องของคำว่าดัน คือทำเสร็จแล้ว มีเครื่องบูชาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ดังนั้นดีใจที่เวลาพระเยซูถูกตรึงกางเขนใช่ไหมครับพระองค์บอกว่า it's finished แปลว่ามันสำเร็จแล้ว พระเยซูไม่ใช่บอกว่า I am finished หมายความว่าอะไรพระเยซูไม่บอกว่าเราเสร็จมันแล้ว ดิ พระเยซูถูกตรึง นะบอกสาวก เราเสร็จแล้วตายก่อนนะครับพระเยซูบอกไม่ใช่เราเสร็จแล้วแต่ว่าสไลด์ต่อไปเลยนะครับ พระเยซูว่าเราสำเร็จแล้วนะครับนั่นคือการพระราชทานอภัยโทษจากพระเจ้าซึ่งเป็นเหมือนคนคุมกฎใช่ไหมครับถ้าบอกว่ากรรมตามทันจะมีต้องมีคนเอากรรมเนี่ยมาตามทันเราจริงไหมครับ มันไม่มาระบบตามอัตโนมัติเหมือนเราเป็นหนี้ บัตรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็จนกระทั่งบัตรนั้นเนี่ย นะครับ บัตรอะไรสักอย่างเนี่ยก็ ส่งเราไปในสำนักงานทวงหนี้ สำนักงานทวงหนี้ก็มาตามเอาหนี้เราใช่ไหมครับ มันไม่ตามอัตโนมัตินะมันไม่มีระบบสำนักงานตามหนี้อัตโนมัติมันเป็นบริษัทหนึ่งซึ่งมีพนักงานทวงหนี้ นะครับมีการรับสมัครพนักงานทวงหนี้ ก็ต้องต้องทำหน้าให้ดูว่าหน้าตาน่าจะไปทวงหนี้ได้ไหมพี่น้องดูหน้าคนข้างๆสิครับว่าน่าจะทำงานเป็นพนักงานทวงหนี้ได้ไหมครับ <laughs> นะต้องหน้าตาน่ากลัวพอสมควรนะฮะก็เป็นพนักงานทวงหนี้เห็นว่าโยเคยอยู่พนักงานทวงหนี้ป่ะ โยเคยอยู่ป่ะ เคยใช่ไหม เคยใช่ไหมอ่าหน้าโยโยดูหน้าให้ดูหน่อยนะยืนยืนให้ดูหน่อยนะนี่หน้าตาพนักงานทวงหนี้ ประมาณนี้เลย โยลองทำหน้าตอนไปไปทวงหนี้สิอ่าหนึ่งสองสาม <laughs> นะตอนนี้ทำหน้าไม่เป็นแล้วนะพระเจ้าชำระหมดแล้วนะโหดไม่เป็นแล้วนะลำบากมากเลยนะตอนนี้ถ้าถ้าโยไปก็เออถ้าพี่มีเดี๋ยวผมใช้ให้ก่อนก็ได้นะครับอะไรเงี้ยนะพระเจ้าทรงพระคุณนะฮะเพราะฉะนั้น นะพระเยซูเนี่ยจึงเป็นเหมือนเจ้าหนี้ใช่ไหมครับ เป็นเจ้าหนี้ด้วย จะมา ทำร้ายเรานะครับ ให้เรารับผลจากบาปที่เราทำแล้วเป็นพนักงานทวงหนี้ด้วย พระเยซูเป็นเจ้าของสองบริษัท <laughs> บริษัทที่เป็นเจ้าหนี้ และเป็นบริษัทที่ทวงหนี้ด้วย พระเยซูจึงมาทวงหนี้เราโดยหลักการพระเจ้าเหมือนพระเจ้าผู้พิพากษาต้องตัดสินให้เราผิดใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันพระเยซูก็มารับโทษแทนเราด้วย ดังนั้นเราจึงปลอดภัยที่สุดเอเมนไหมครับพระเจ้ารับโทษแทนเรา นะฮะเราจึงไม่มีทางไปสวรรค์ได้เลยโดยการกระทำของเราเอง พี่น้องจะมีใครสักกี่คนที่มั่นใจได้ว่าถ้าเราตายไปวันนี้เราจะขึ้นขึ้นสวรรค์แน่นอน เราจงต้องไม่รับผลกรรมอย่างแน่นอน อย่างมากเราก็จะบอกว่าเราไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับมีตอนแรกที่ผมมาเชื่อพระเจ้าประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็นั่งฟังผู้เทศนานะครับเทศนาในเรื่องของชีวิตหลังความตาย ก็บอกว่าคนเราหลังจากตายก็มีทางให้เลือกสามทาง หนึ่งก็คือตายแล้วจบเหมือนปิดไฟ แต่ก่อนผมมีความคิดคลุมเครืออยู่สองอย่างคือหลังตายปุ๊บน่าจะคล้ายๆปิดไฟ ตายปุ๊บก็จบปั๊บเหมือนหนังจบ เหมือนชีวิตจบไม่น่าจะซีเรียสอะไรมุมหนึ่งก็คิดแบบนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ตกลงตายแล้วมันจะปิดไฟหรือว่ามันไปอีกห้องหนึ่ง มันมีสองอย่างใช่ไหมครับ ตายปุ๊บปิดไฟกับตายปุ๊บจริงๆไปอีกห้องหนึ่ง ก็ยังคลุมเครืออยู่ อีกทางหนึ่งก็คือตายปุ๊บเหมือนไปอีกห้องหนึ่งคำถามคือไปห้องไหน ไปห้องเชือดนะครับไปห้องที่รับผลกรรมหรือว่าไปห้องที่รับบำเหน็จรางวัล อันที่สามก็คือไปเหมือนอ่าโทษทีอันที่หนึ่งตายแล้วจบปิดไฟที่สองไปที่ห้องที่ปืนนรกเอียนนั้นไปสวรรค์มีสามช้อย ตายแล้วจบสองไปสวรรค์สามไปนรก ผมคิดอยู่ตอนนั้นว่า ถ้าทางบุคลิกอย่างผมเนี่ยถ้าทางจะต้องเป็นนรกแน่นอน <laughs> ดูแล้ว ไม่น่าจะทำดีอะไรมามากนักนะครับ ให้ทานไปก็อาจจะรำคาญขอทาน ก็เลยต้องให้ตังขอทานไปนะ ควักมาเจอแบงค์ยี่สิบกับเหรียญห้าก็จะให้เหรียญห้าก่อน แต่ให้ไม่ใช่เพราะสงสารหรอกแต่ให้เพราะเพราะเพราะว่ารำคาญ ก็ไม่นับว่าเป็นทำดีใช่ไหมครับ จะว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ไหมก็ไม่น่าจะใช่ ก็อยู่ไปวันๆหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะรักพ่อรักแม่เพราะพ่อแม่ก็ยังเลี้ยงดูเราอยู่ แล้วก็อยู่ด้วยกันมานานก็เลยมีความรักรักพ่อรักแม่ แต่ขนาดว่ากตัญญูรู้คุณเป็นคนดีเป็นลูกรักนะครับสู้เพื่อแม่อะไรเงี้ยไหมก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่ นะครับหรือเป็นคนดีกับเพื่อนฝูงไหม ก็ อาจจะดีมั้งแต่ทำไมเพื่อนมาท้าต่อยอยู่เรื่อยๆเลยนะครับท่าทางจะเป็นที่เกลียดชังของของคนกลุ่มใหญ่ในโรงเรียนเหมือนกัน ดูแล้วสงสัยนรกแน่นอน และวันนั้นสิ่งที่นะครับก็คงอยู่ที่เดียวกับแท็กอะไรเงี้ยนะฮะก็คิดว่าคงไปแน่นอน <laughs> ล้อเล่นนะครับตอนนี้ไปสวรรค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่ฟังคำเทศนาก็ในเรื่องของที่นักเทศได้บอกก็คือว่าพระเจ้าทรงโปรดบอกว่าเราเป็นคนบาปแล้วก็พระเยซูมาไถ่บาปเราด้วยของประทานของฟรี วันนี้มีใครรับของฟรีไหมพี่น้องเวลามีคนให้ของฟรีพี่น้องคิดมากไหมครับ มีครั้งหนึ่งผมไปประชุม ต่างประเทศที่ฮาวายนะครับ ที่ฮาวายเนี่ยนะครับผมก็ไปประชุมที่ฮาวายที่ตึกประชุมนะครับแล้วมันมีร้านแห่งหนึ่งเป็นร้านขายของนึงซึ่งไกลมากจากจากจากที่ที่อยู่นะครับไกลมากเลยคือเดินเนี่ยประมาณสักประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราทุกคนได้ข่าวว่ามีของฟรีแจก แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร เขาบอกแค่ว่ามีของกำนัลพิเศษแจกทุกคนที่เดินไปเข้าร้านโดยไม่ต้องซื้อ ผมก็อุตส่าห์เดินไปไกลมากนะปรากฏว่าเป็นสร้อยอยู่อันหนึ่งซึ่งห้อยด้วยหอย เข้าใจไหมฮะ มูลค่าน่าจะไม่เกินห้าบาท <laughs> เดินไปอย่างเมื่อยเลยนะครับเมื่อยมากแล้วก็ไปถึงปุ๊บเดินเข้าห้องเขาก็เอาไอ้นั่นห้อยให้ปุ๊บเราก็เฮ้ยไอ้นั่นมันคือที่เขาบอกไว้ใช่ไหม เออใช่โอ้โหนะ รู้สึกว่าเราก็เลยเอามาฝากภรรยา